อธิษฐานนะครับ พระบิดาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ดีเลิศประเสริฐ เป็นพระบิดาของเราทั้งหลาย ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า ในวันนี้เป็นวันพิเศษที่เราทั้งหลายได้มาร่วมชุมนุมกัน เพื่อจะยกย่องสรรเสริญพระนามของพระองค์และทำพิธีถวายอาคารหลังนี้และการเจิมตั้งสถาปนาคริสตจักรใจสมานปลวกแดง ให้เป็นที่ถวายพระเกียรติยศแด่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงประทับเป็นองค์ประธานในท่ามกลางพวกเราทั้งหลาย ขอเทพระพรมาเหนือพวกเราทุกคน ให้พิธีการทุกอย่างรายการทุกอย่างดำเนินไป ภายใต้การเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และนำความสุขความชื่นชมยินดีมาสู่พวกเราทั้งหลายที่ร่วมมาเป็นสักขีพยานและร่วมกันในการที่จะได้รับรู้ถึงพระราชกิจของพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นที่นี่และดำเนินต่อเนื่องด้วยพระคุณความรักของพระองค์มาจนถึงวันนี้ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำพาให้เราทั้งหลายได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและการทรงนำของพระองค์จากนี้ต่อไปเราจะได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และคริสตจักรนี้จะสะท้อนพระสง่าราศีของพระองค์ให้คนอีกมากมายได้มารู้จักกับพระคุณความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำในพิธีทุกอย่างที่เราจะดำเนินจากนี้ไป อธิษฐานและกราบทูลต่อพระองค์ ถวายพระเกียรติพระสิริทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า